รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
อ้าวอ้าวท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับจากรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ในช่วงทัวร์ทำกินครับ ผมเห็นคนทำนาทำไร่โอ้โหแล้วก็นึกถึงเป็ดไร่ทุ่ง ตอนเด็กๆที่เคยเจอมานะครับแล้วผมก็บังเอิญทำเป็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชิมหรือไปดูว่าเขาว่าหนังกรอบเป็ดไร่ทุ่งเป็นไงครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะครับ
ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหมา ข้าจะต้องจับตัวท่านให้ได้มา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นางพอก่อนเถิดจะโดดทำไมนักหนาเนี่ย
เอ้าเราเป็นคนมีวิทยายุทธเอ้ายุทธตับทบ
ไอ้ข้าละโดดไม่ขึ้นแล้ว
อะไรรุ่นนี้อายุน้อยไม่ขึ้นแล้วเหรอ
โอ้ยคนละอย่าง
อ๋อ
พูดถึงพลังของข้าเนี่ยมันหมดแล้ว
โอ้ตายตายอ่ะ งั้นข้าอยากจะทราบว่าเจ้าแซ่ใด
อ๋อข้าคือแช่เยี่ยวเยี่ยวเสี่ยวหัว
โอ้ยตายตาย
แล้วแม่นางอ่ะข้าชื่ออะไร
เราแซ่ชี
แซ่สีแม่นางสี
ท่านพี่เยี่ยว
โอ้ยแม่นางสี
เอ้ยอะไรเนี่ยมันปัสสาวะทั้งคู่แหละ
เอา
ฮะเฮ้ย
ไอ้พวกของฉุน
ตาย
เออ
เนี่ยเราสองคนนี่คือปัสสาวะเหรอคะ
เอา
ปัสสาวะทั้งฉี่ทั้งเยี่ยวมารวมกันบวกกันเป็นปัสสาวะ
โอ้ยตาย
ข้านึกว่าเป็นชื่อที่ของของจอมยุทธในปัตตภี
เออของเหม็นๆ
แล้วของท่านพี่รู้สึกฉี่มาแล้วมดเข้ามาตอมด้วย
โอ้โหหวานที่ท่า
โอ้เบาหวานกินแล้วไปไปกินเป็ดดีกว่าเป็ดไล่ทุ่งขึ้นจากทุ่งมากินเป็ดแล้ว
เออ ไป แม่
ร้านไหนคะ
คุณจะต้องไปกินเป็ด
นี่ไงเราไปขึ้นจากทุ่งไป
โอ้ค่ะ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 
ไปแม่นางสี
อุ้ยตายตายท่านพี่เยี่ยวนำเรานึกว่าชื่อเราเป็นชื่อของจอมยุทธที่ไหนได้
ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาจากทุ่งครับตามเป็ดมาครับเป็ดไร่ทุ่งแล้วก็มากินเป็ดย่างเกลือที่ว่า ทำจาก ในทุ่งนาเราขึ้นมาทำบนในนี้เลย
โอ้ คือเป็ดไล่ทุ่งจริงๆเลย
ไร่ทุ่งจริงๆ
แล้วที่เขาล่ำลือว่า กรอบนอกนุ่มในเนี่ยนะโอ
นุ่มในเออดังเพียบเลยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี
้ เหรอ ใกล้ๆนี่เอง
ใช่มาอยู่กับเจ๊ดวงใจชื่อก็เพราะเป็ดก็อร่อย
โหชื่อเพราะมากเลยอะ ดวงใจเป็นนางเอกละครหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่ต้องถามมาดูเดี๋ยวให้
ใช่เป็นนักร้องดวงใจไพจิตรนั่นน่ะ
โอ้โห
เออใจเย็นน้ำลายไหลแล้วเดี๋ยวให้ให้เจ๊ดวงใจเนี่ยเขาบอกดีกว่าว่าเป็ดเนี่ยไล่ทุ่งแล้วทำไงถึงนั่งก็
อ่า
มันยังไงให้เจ๊อธิบายว่าเพราะ
อ่า
ต้นตำรับสูตรเป็ดย่างเกลือ
ใช่ค่ะแนะนำตัวนิดเจ๊
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อดวงใจนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่ตรง้นี้ค่ะ
โอ ค่ะ
ขายมานานขายมาก็นานอยู่ค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
ประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้โห เออ
แล้วได้สูตรมันยังไงครับได้สูตรมาจากไหน
เออ
ก็สูตรเป็นของน้องชายอะค่ะ
อืม
อ๋อแล้วไปรู้ได้ไงเป็ดไล่ทุ่งมาทำอย่างนี้เขาว่าธรรมดาเขาจะใช้เป็ดเนื้อเป็ดไอ้ตามฟาร์มอะไรเงี้ยเออแต่นี้ทำไมถึงใช้เลือกใช้เป็ดไล่ทุ่งครับ
เป็ดเชอรี่เป็ดอะไรเงี้ยเป็ด อ่า
ก็เป็ดไล่ทุ่งมันเป็นอะไรที่หาทานยาก แล้วก็มันจะกรอบ
อ๋อ
จ้ะ
ส่วนเป็ดเนื้อหรือเป็ดอะไรเงี้ยมันหาทานทั่วไป
เพราะว่าตามตลาดทั่วไปเขาก็ขายเป็ด่เนื้อกัน
ใช ค่ะแล้วก็มาพลิกแพลง
ใช่
อ่า
เมื่อ
หมัก
อ่า
กี้นี้เราก็ไอ้นี่ไอ้ผมก็ขึ้นจากทุ่งไงไปหาดูเป็ดไม่มีก็ต้องมาหาที่นี่มา
เกลือ
พอเขาเอาขึ้นมาไว้นี่หมดแล้ว
เจ๊มาทำที่นี่แล้ว ใช่
อ่าทานโทษนะคะเป็นอะไรคะคุณจอมยุทธ
น้ำลายไหล
ที่ผมมองเลยส้มตำที่นี่ทำไมมันมีอะไรเขียว
อ่าถั่วค่ะเม็ดเม็ดนี่เม็ดเม็ดถั่วหรือเม็ดกระถิน
ให้กระถินค่ะ
เม็ดกระถินกระถินริม
อ๋อ
สตอน้อยค่ะสตอน้อย
รั้ว อ๋อสตอน้อยค่ะ
ที่แรกในเมืองไทย
อ่า
เพราะเราก็ยังไม่เคยเจอ
อ่า
ครั้งแรก
ค่ะนี่ถามเจ๊หน่อยได้ข่าวว่าร้านของเจ๊เนี่ยมีคนมาลูกค้าประจำเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มีรายการมาถ่าย
โอ้โหได้
บ่อย
ค่ะหลายรายการ
ข่าวมาเราก็ถึงต้องมาด้วยไง
ต้องมาดูด้วย
ค่ะ
อืมต้องมาเกาะกระแสหน่อย
อ่า <laughs> แล้วทีนี้
อืม
อยากจะรู้ว่าอาหารหลักที่นี่ที่ที่คนมาแล้วต้องสั่งก็คือเป็นตัวเอกก็คือเป็ดของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็ดไล่ทุ่ง
อ่าแล้วอย่างอื่นก็อร่อยทุกอย่างมันอ่านี่อะไรคะเนี่ย
ค่ะ ต้ม อันนี้ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
โอ
อ๋อกระดูกอ่อน
และอันนี้ส้มตำปลาร้าอ่า
้
น้ำปลาร้าเรา ทำเองค่ะ
โอ
อ๋อแต่แต่ว่าใส่เม็ดกระถินใช่ไหม
้
ใช่
อ๋อสตอน้อย
อ่าสตอน้อย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็อ่าตำข้าวโพดไข่
เออ
อ๋
เค็ม
โอ
อ
อันนี้ก็ส้มตำไทย
้ อ่า
อ๋อ
อ่า
แต่จริง
แต่เป็ดนี่ไว้กินกับข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> กินกับส้มตำค่ะ
อ่า มันต้องกินที่นี่ก็ได้ก็อยู่ข้างทางก็จอดซื้อ
ๆอ่าคือ
ใช่
กินบนรถไปเลย
ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็อร่อย
อ๋อ
และนี่คือน้ำจิ้มเป็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
เขาเรียกน้ำจิ้มพันหลี
อันนี้นะ
มาจากเมืองจีน
มาจากเมืองจีนเนี่ยจอมยุทธแต่วันนี้รู้สึกจอมยุทธเราจะหงอยเลยเนี่ย
เอ้ยมองใช้เป็ดที่ไหนอ่ะ
ใช้เป็ดที่สมบัติฟาร์มค่ะ
โอ้ยเป็ดเจ้านี้โอ้
อ๋อ ทำไม
ดีค่ะ
ก็มันดังอยู่นะที่เนี่ยดังที่สุดในนครปฐมนะเป็ดเนี่ย
เหรอโอ้คุ้นๆนะ
อ๋อ
คุ้นคุ้นมากเลย
เป็ดเป็ดเขาไม่เหนียวค่ะ
โอ้ ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
เป็ดเขาไม่เหนียว
เออ
ไรทุ่งแท้
ใช่
เอ
ไรแท้ด้วย
ไรทุ่ง
อ เออนี่อยากจะรู้ความเป็นมานิดหนึ่งก่อนที่จะมาเปิดร้านอยู่ตรงเนี้ยเคยทำอะไรมาก่อนคะ
ก็ อ่าค้าขายทั่วไปอะค่ะทำกิจการส่วนตัวบ้างอะไรอย่าง
อืม ส่วนตัวบ้างแล้วแล้วนึกยังไงมาขายเป็ดแล้วก็มีสูตรต้องเอ่อเอาสูตรแบบนี้มาแล้ว เราเราพอขายปั๊บมันมันมันได้ได้ลูกค้าเลยเหรอ
ตัว ตัวน้องชายเขาชอบทานเขาก็เสาะหาทานแล้วเขาก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นเขาขึ้นมา
อืมอืม
อ๋อ
ก็พอดีมันจังหวะว่ามันไปถูกปาก ช่วงโควิดตอนนั้นน่ะคือทานร้อนเนี่ยค่ะเขาจะไม่นั่งทานเดียวเขาก็ซื้อกลับซื้อกลับขายดีมาก
อืม อ่า เออ อ๋อ แล้วเราบอกว่าทานทานร้อนช้อนกลาง
ค่ะ
อ๋อ
เออมันดูด
อ๋
ี
ก็เอา
อ
เออ
ไว้ขายจังห้าไง
อ๋อ
แล้วแล้วเอ่อนี่ทำเองหรือเปล่าคะหรือพวกหมักพวกอะไรเงี้ย
ทำ ทำเองค่ะ
อืม
ก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
อ๋อ
แล้วก็
เมื่อกี้เห็นลูกน้องเขาทำอยู่นั่งเฉย
ไม่เขาออกสูตรไปแล้วช่วยกันไงโอ
ต้องช่วยด้วยใช่ค่ะ
มัน้ไม่ธรรมดาอร่อยอย่างเดียวแล้วมีคนรับไปขายแฟรนไชส์
เอออะไรครับ
ใช่
ด้วยไง
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
อุ้ยตาย
เราหมัก
ตรงนี้จุดเด่นตรงนี้เลยเขาก็มาจากเมืองกาญเลยนะ
เดี๋ยว เหรอ
เขาบอก
มารับเอ่อเอาแฟรนไชส์ไปขาย
มารับเป็ดอะ
เอาแบบให้เราหมักให้
อ่า
อ่าเขาจะมาสั่ง
แล้วก็ไปตั้งชื่อเขาเอง
ใช่เขาจะไปขายอะไรก็เท่าไหร่ก็เรื่องของเขาแต่เราราคาส่ง
อ๋อคือเขาเอาราคาไอ้มาซื้อเป็ดเราที่เราหมักแล้วแล้วเขาก็ไปย่างขาย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้จะชื่ออะไรก็เรื่องของเขาแล้วก็เ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้เวลาถ้าเกิดคนมากินแล้วถูกปากถูกคอเนี่ยใช่ป่ะเขาก็สามารถไปทำอาชีพต่อได้อะไรอย่างเงี้ยมารับซื้อเจได้นี่
ขาขาย อืม เออ มาอย่างนี้มายังไงแล้วก็เบอร์ติดต่อแล้วก็เขาจะอ่ามันมีมีเฟซของร้านหรือเปล่าคะ
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
นะคะเพราะ เบอร์โทรเบอร์โทร
อ๋อ ก็เฟซก็เฟซดวงใจอะค่ะแล้ว
ดวงใจ
อ๋อ
ก็
ชื่อเพราะมาก
แล้วก็ เอ่อเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งหกสามหกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
โอ้ค่ะใครต้องการอยากจะมาทานเป็ดอร่อยอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวบอสลองชิมก่อนเลยอ่ะให้บอสชิมก่อนอ่า
บอสถึงก่อนเลย
นน
ไอ้
บอสถึงก่อนบอสถึงก่อน
เออ
อ่าดูดู
เนี่ย
นี่เนี่ยมันมันมัน
มันต้องบอสถึงก่อนหัวก็อร่อย
นี่นี่
อ่าคือบอกปากเป็ดก็อร่อยนะปากเป็ดเออขายดีนะปากเป็ดอะ
ขายดีค่ะปักเป็ดก็ขายดี
อืมกรอบ
เออ
อืมอร่อยลอง
ห้า
วาไรตี้
เบื่อแล้วนะนี่ผัวคนนึงก็ไม่ค่อยจะเอาอะไรเลยตะบัด
อะไรอ่ะ
ไปซื้อผงซักฟอกให้ฉันหน่อย
โอ้โหแกกล้ามาใช้ฉันเหรอ
อ้าวทำไมเป็นผัวใช้ไม่ได้หรือไง นี่ฉันเป็นเมียแกนะฉันจะใช้แกไม่ได้หรือไง
โอ้โห มันวุ่นวายจริงเลยพระถีบเลยนี่
จะที่ฉันเหรอ
ถีบจักรยานไปซื้อไง
นึกว่าจะถีบฉัน
อืม โอ้
ไปที่
โห เดี๋ยวมาแทงเลยมั้ง
อันนี้ก็จะแทงฉันเหรอจะฆ่าจะจะแทงฉันเหรอ
มีมีดที่ไหน อืม
ออกตังค์มาด้วยนะ ผงซักฟอก วันวันนึงเอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ เหนื่อยมีผัวแบบเนี้ย น่าเบื่อ ดูสิเนี่ย ให้ไปซื้อผงซักฟอก ไปเป็นวันอ่านี่ยังไม่มาอีกเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เบื่อจริงๆผัวคนเนี้ย เลิกแต่จะเลิกซะเลยนี่ น่าเบื่อ
เอาเอาเอามาแล้วมาแล้วไอ้บนวุ่นวายจริงๆเลยอื
อะไรเนี่ย
มาแล้ว
อะไรเนี่ย
ก็ให้ไปซื้ออะไรแล้ว
ผงซักฟอก
ฮะ
แล้วซื้อน้ำยาล้างจานมาทำไมเนี่ย
มีหน้าที่ซักก็ซักไปอย่าเรื่องมาก
เฮ้ยมีผัวอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยได้ดังใจเลยสักคน
โอ้ยหิวก็หิวป่านนี้มันยังไม่มาอีกน่าเบื่อหิวหิว โอ้ย
รำคาญอะไร
แต่เอ้ย
นี่แกบ่นฉันเหรอแกว่าฉันเหรอเฮ้ยบอกว่ารำคาญรำคาญอะไร
ข้าวจะกินข้าว
หิวข้าว
เออ
อ่ะ
เอากับข้าวล่ะกับข้าวอ่ะ
มีหน้าที่กินก็กินไปอย่าเรื่องมาก
โอ้โห
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สดและยังจำหน่ายหน้ากากหมูคอหมูลิ้นหมูหางหมูหมูบดและยังมีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกินเป็นรายการสำหรับคนทำกินทุกอาชีพทางททบห้า